จะพาไปดูเขาทำ สาวไหม ไปดูเขาสาวไหมออกมาเป็นเส้นๆเลยไอโตมาดูเร็วไอโตมาดูเร็ว ไอโตดูสิ เห็นไหม เห็นไหมคะ
อันนี้คือสีธรรมชาติไม่ได้ย้อม
นี่ สาวออกมาได้เยอะมากเลยไอโตเห็นไหม ไอโตเห็นไหมคะ นี่ โอ้ ที่การสาวไหม อันนี้หนอนไหม หนอนไหม กำลังยุกยิกยุกยิกอันนี้นี่ หนอนไหมวัย5วัย4อะไรอ่ะ
ไม่เห็นว่าตัวเล็กตัวใหญ่อันนี้ใหญ่
ไหนดูซิ อันนี้คือใหญ่เอาไปดูตั้งแต่ไซส์เล็กๆ นี่หนอนไหมวัย2มองเห็นป่ะอ่ะขอดูหน่อย เล็กมาก
อันนี้ไว้หนึ่งอันนี้ไว้หนึ่งเนี่ยกำลังเป็นไข่อันเนี้ย
อ๋อนี่กำลังเป็นไข่ ไข่ออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้ ฟักออกมาเป็นวัยที่2วัยที่3วัยที่4
นอนหนึ่งบ่มี
แล้วก็ วัยที่5อันนี้
นอน
แล้วเมื่อกี้เราจะกลายเป็นแบบนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่
นี่เมื่อกี้แล้วที่เขาเอาไปสาวเมื่อกี้ หนอนไหม นี่เป็นต้นหม่อน ต้นหม่อน
เป็นอาหารธรรมชาติ
เป็นพืชอาหารตามธรรมชาติชนิดเดียวของหนอนไหมนะคะ ไอโตดูอะไร ไอโตดูพันไหมเหรอ อันนี้เป็นพันไหม ต่างๆใช่ไหม ไอโตเห็นหนอนไหมยังเมื่อกี้ เห็นยัง เห็นแล้ว นี่เป็นการสาวไหมนิทรรศการหม่อนไหม